สตราปูจับส์กวกนัสลาสปุตินนะไอ วันนี้วัยรุ่นเมกาดีวัยรุ่นดูไบดีวัยรุ่นชาวไซทุกคนกันด้วยนะฮะวันนี้นะครับเราอยู่กันในเกม War of the Monster นะท่านผู้ชมนะเป็นเกมบน Play 2 นั่นเองนะครับวันนี้เราจะมาเล่นกันเลยนะครับท่านผู้ชมนะ อยู่ไหนวะ เราเล่นแบบคนเดียวเนาะท่านผู้ชมเนาะนี่ X โอเคนะฮะอันนี้พี่เล่นผ่านเจ้าตัวโปรแกรม Emulator PC SX2 นะท่านผู้ชมนะที่จริงเราเล่นได้ทั้งมือถือแล้วก็คอมเลยนะท่านผู้ชมนะ เราจะไปเล่นแบบ Adventure นะท่านผู้ชมนะ PC SX2 นี่มันก็จะมีบนคอมเนาะส่วน ถ้าเป็นเล่นบนมือถือนะก็จะเป็น Arthur SX2 นะท่านผู้ชมนะไปโหลดแอปมันมาได้นะแต่จะสอนวิธีลงอยู่ด้านล่างคำบรรยายใต้คลิปนะท่านผู้ชมนะมาว่าเลือกตัวสักหน่อยเลือกตัวสักหน่อยเอาตัวไหนดีลงนะครับ ผมอยากเล่นจะตัวตะกแตนยงโยกดีไหมคนดูนะตะกแตนแล้วกันนะโคตรหล่อโคตรตรึงไม่เคยเล่นเลยนะเจ้าตะกแตนตัวเนี้ยนะครับไม่รู้ว่าจะเป็นยังไงนะฮะท่านผู้ชมนะ มาดิมาดิ แล้วเปิดมันนายสอนพีเดออฟเฟรน มาดิมาดิ เอาว่า เฮ้ยโอ้โห เพื่อมันทุ่มเลยนะฮะทุกชมนะอย่างงี้ มาดิมาดิเอาลิ้นตัวตะกแตนไหมนี่ หมอนแมน เฮ้ย นี่เป็นไงล่ะยิงกันไปครับ อันนี้เราเขาเรียกว่าอะไรนะไอ้ก็อดซิลล่ามันเข้ามาถล่มไม่ใช่ก็อดซิลล่าคิงคองคิงคอง ชีสแม่งดึงอาปาเช่ ไม่ใช่อาปาเช่ดึงฮอ อันเบอร์เริ่มได้ไงวะนี่เราตัวนี้นะครับท่านผู้ชมนะตะกแตน ตะกแตนยงโยกคนดู มาสิครับน้องเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย โอ้โห มาดินี่นี่นี่สับสับสับไปเลยสับไปเลย นี่เลยครับสวย โอ้ นี่นี่นี่ไปดิพลังจะหมดร้าน Richman Shop ผู้ให้บริการเติมเกมออนไลน์ที่มีแอดมินดูแล 24 ชั่วโมง การันตีคุณภาพจากผู้ติดตามมากกว่า 400,000 คน เติมเกม Valorant ใช้เพียงแค่ Riot ID ในราคาที่ถูกและคุ้มกว่าเติมเองถึง 10% ที่มาพร้อมกับบริการผ่อนชำระนานสูงสุด 10 เดือน สามารถเติมเกมได้บนเว็บไซต์ Richman Shop หรือเติมได้ที่ช่องทาง Line Official @richmanshop อย่าลืมแอดนำหน้าด้วยนะ นอกจากนี้ยังมีบริการเติมเกมชั้นนำอีกมากมาย ไม่ว่าจะเป็นในส่วนของบัตรเติมเกมคุ้มๆ Roblox gift card Riot Steam บัตร Grab บัตร LINE Tinder อยากเติมเกมแบบคุ้มๆ สุดไว เติมก่อนจ่ายทีหลัง ต้องนึกถึง Richman Shop No 1เรื่องเติมเกม และถ้าเกมเมอร์ไม่อยากพลาดข่าวสารกิจกรรมเกมดีๆ ต้องติดตามเพจ Richman Shop ไว้ด้วย เอาล่ะ ไปสนุกกันเลยโอ้ย โอ้โห คนดูดิ้นก่อน โอ้โห ดิ้นไม่รุดดิ้นไม่รุด เจอจับเวียงจับเวียงคนดู นี่เลย อยู่ไหนวะ กด O นะครับ จะเป็นแบบหยิบของนะท่านผู้ชมนะ เฮ้ยมันไล่เก็บเลือดใหญ่เลย อุ้ยนี่นี่ นี่เป็นไงล่ะ skill ไปก่อนครับสวย กด O จะเป็นการใช้ skill นะ นี่นี่สี่เหลี่ยมฟันเข้าไปดิโคตรหล่อโคตรตรีโคตรตรึงไอ้เสียงมันดังเกินไปเปล่าวะ ลดลงหน่อยลดลงหน่อย เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย นี่นี่นี่ เอาค้อนมง สวยนี่ โอ้ย โอ้ยลืมกดกันนะท่านผู้ชมนะกดกันกดอะไรวะลืม กด R2 ใช่ไหมโอเค R2 เป็นกัน นี่กดจุกได้นะครับคนดูนะ เฮ้ย ไม่น่าเล่นแมลงเลยคนดู แมลงผมไม่รู้ skill มันเท่าไหร่ มาดิมาดิ โอ้โหโอ้ย นี่เลยครับแมลง สวย เก็บ skill นี้ก่อน หยิบของครับกด O มา นี่เลยครับอุ้ย สวยนี่เนี่ยโยนปั๊มน้ำมันเข้าไป นี่ นี่โอ้ยโดน skill มันนะครับอุ้ยเกือบตายคนดูไปเก็บเลือดก่อนนะครับ โอ้กดไอตัวนี้กด B ย้ำๆมันจะบินได้นี่หว่าคนดู นี่เนี่ย เฮ้ย โอ้ย จะตายจะตาย energy เราหายหมดแล้วคนดู นี่อันนี้แหลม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  แหลมแหลม เออเอาดิเอาดิเก็บมาครับฟาด ฟาดฟาดฟาด เก็บ skill พลังก่อนนะครับ มาดิมาดิ นี่เนี่ย สวยตีตีตีใส่สปอร์ไปแล้วเมื่อกี้นี่คนดูตาย <laughs> โกตรีโกตรึง เราฝังสปอร์เข้าไปนี่มา skill เราเมื่อกี้เนี่ยคนดู โหจะจัดคนดู นี่ได้มาเท่าไหร่วะโอเค save เกมก่อนนะท่านผู้ชมนะ เย้สล็อตหนึ่ง save ลงไปนะฮะ นี่ save state นะครับ เอาว่ะเอาว่ะโคตรึงด่านต่อไปเป็นอะไรเอ่ย เฮ้ยเราควรผมอยากเปลี่ยนตัวมากกว่าวะเป็นตัวหุ่นยนต์ได้ไหมวะ หุ่นยนต์ก็โหดนะคนดูนะ นี่เจอกอซิลล่าวะแม่งเอ้ย เราเปลี่ยนตัวได้ไหมวะ แป๊บนึงแป๊บนึง ไวดีออฟ ผมว่าผมไปเปลี่ยนตัวแป๊บ อันนี้ผมเล่นแบบแนวเนื้อเรื่องนะนี่ ตัวไม่ค่อยเท่คนดูต้องขอเปลี่ยนตัวหน่อยแล้วกันนะ เกมนี้เนี่ยสองคนนะครับ อันนี้อะไรอันนี้ unlock เหรอคืออะไรวะ นี่คะแนนเนาะเราต้องมีคะแนนเพื่อที่จะไป unlock ในส่วนของตัวละครตัวอื่นได้นะท่านผู้ชมนะ โอเค ออกมาก่อนนะครับ ต้องมาขยันเล่นหน่อยนะนี่เกมนี้ โอเคเข้ามานะครับ Adventure เราก็เลือกตัวใหม่สักหน่อยนะ แล้วก็เตนอยู่ปูปูบัดบอกชปา เดี๋ยวดูก่อนนะครับจะเอาตัวไหนดี ก็ซิล่าไหมคนดู นี่ก็ซิล่าก็โหดนะมี อะไรนะโตจิล่าไอโตจิล่านะฮะแล้วก็อะไรนะเพรเตอร์นะท่านผู้ชมนะแล้วก็คอนก้า โรโบ117ตัวนี้เป็นอันนี้แน่นอนเลยนะโหมีอีกร่างเลยนะท่านผู้ชมนะอันนี้เป็นอะไรนะ หุ่นไม่ใช่หุ่นเขาเรียกอะไรนะไอภูเขาไฟนะครับอันนี้ก็เป็นจากญี่ปุ่นนะอุลตร้าวีเชสถึงจาดแมกมาอันนี้ไฟฟ้านะครับ เอานี้ดีกว่าผมอยากได้ตัวนี้นี่อุลตร้าวีแล้วกันนะ มา ชิมอนเมียนเบอร์ เนี่ย โคตรีโคตรึงอ่ะ เอาดิเอาดิเฮ้ยมาแล้วว่ามาแล้วว่า ก็มาดิก็มาดิครับก็มาดิครับ อันนี้เราเจอไปแล้วแต่ว่าเราต้องเจออีกนะครับท่านผู้ชมนะนี่อย่างเท่ว่ะวิ เอาดิหมัด กันก่อนสวย สวนสวนสวนนี่เป็นไงล่ะยังรอยังตึงกดโอจะเป็นหยิบของนะเฮ้ยหยิบรถน้ำมันมาก่อน นี่เนี่ยวู้ฮู้ นี่ เป็นไงล่ะเตะเตะเตะชิวๆเตะชิวๆนี่ นะครับกดสี่เหลี่ยมกับ X พร้อมกันมันจะเป็นการใช้ skill นะหรือว่ากดสามเหลี่ยมกับ O พร้อมกันนะจะเป็นการใช้ skill เหมือนกันครับ เฮ้ย กำปั้นกำปั้นลูกผู้ชาย อุ้ย โอ้แม่งจับเครื่องเรา หือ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  หือ ว้า เจ็บนัก เจ็บจัด อันหนึ่งเอารถน้ำมันมาก่อนไหนมันอยู่ไหนเมื่อกี้นี่เขียวเขียวนี่เลยเป็นไงล่ะฮะระเบิดไปพร้อมกันเลยครับน้อง เอาดิเอาดิ นี่เตะเตะเตะสวย เดี๋ยวมาเก็บอันนี้ก่อนเก็บเลือดก่อนนะครับคนดูนะเขียวๆนี่เป็นแบบฮิวเลือดนะ อุ้ย เคลี้ยงไปหน่อยสวยมาดิ หยิบรถก่อนครับอุ้ย นี่ดิเอาดิ นี่นี่เป็นไงล่ะใส่เลยดิครับจับ จับนี่เป็นไงล่ะนี่ต่อย <laughs> จับมาต่อย <laughs> เอาไปกิน วู้ฮู้ตึงจะจานเลยครับพี่ ก็มาดิ กันก่อนครับ ยิงยิงยิง นี่นี่กำปั้นกำปั้น กำปั้นอุ๊ย กันได้ร้าน Richman Shop ผู้ให้บริการเติมเกมออนไลน์ที่มีแอดมินดูแล 24 ชั่วโมง การันตีคุณภาพจากผู้ติดตามมากกว่า 400,000 คน เติมเกม Valorant ใช้เพียงแค่ Riot ID ในราคาที่ถูกและคุ้มกว่าเติมเองถึง 10% ที่มาพร้อมกับบริการผ่อนชำระนานสูงสุด 10 เดือน สามารถเติมเกมได้บนเว็บไซต์ Richman Shop หรือเติมได้ที่ช่องทาง Line Official @richmanshop อย่าลืมแอดนำหน้าด้วยนะ นอกจากนี้ยังมีบริการเติมเกมชั้นนำอีกมากมาย ไม่ว่าจะเป็นในส่วนของบัตรเติมเกมคุ้มๆ Roblox gift card Riot Steam บัตร Grab บัตร LINE Tinder อยากเติมเกมแบบคุ้มๆ สุดไว เติมก่อนจ่ายทีหลัง ต้องนึกถึง Richman Shop No 1 เรื่องเติมเกม และถ้าเกมเมอร์ไม่อยากพลาดข่าวสารกิจกรรมเกมดีๆ ต้องติดตามเพจ Richman Shop ไว้ด้วย เอาล่ะ ไปสนุกกันเลย เอาไปคืนตาย <laughs> ฮ่าฮ่าเป็นไงล่ะ อีเอบอยถึงจะจัดคนดู โหดไหมโหดไหม save เกมก่อนครับ ได้มา 3,000 แต้มนะ save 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 โกตีโกตึง เกมนี้เล่นบนมือถือได้ด้วยนะคนดูนะ very good มาดิมาดิ โอเค เฮ้ยเจอกับก็อดซิลล่าว่ารอบนี้โตจิล่าเขาเรียกโตจิล่าในเกมนี้ บากะ come on man มาดิมาดิ ต่อยต่อยต่อยศึกนี้เราต้องเจอ2ตัวเลยนะคนดู นี่นี่เตะคืนเตะคืน นี่เป็นไงล่ะติด stun ติด stun ติด stun ไปดิ โอ้ วิแรงแรงจัดเราสามารถหยิบสิ่งของพวกนี้เข้ามาได้นะทุกผู้ชมนะ อุ้ยออกแหลมแหลม นี่ โอเคเก็บ ฟิวเก็บหอกแหลมๆก่อนคนดู เอาไปคืนอุ้ยติดไฟไหม นี่เป็นไงล่ะเจอเหลาซามูไร เก็บมาก่อนครับ กำปั้นไม่โดน นี่เนี่ยเอาไปคืน เอาไปคืนลูกเตะ มันเป็นหุ่นจากญี่ปุ่นนะนี่ดูจากทรงแล้ว ปั๊บ นี่เนี่ยครับแทงนี่เนี่ยครับแทงนี่เฟี้ยงเลย นี่เราสามารถที่จะกระโดดได้นะครับแล้วก็กระแทกลงมาอย่างนี้ได้แบมนี่เห็นไหม แป๊บนึงนะคนดู เก็บหาเก็บอุปกรณ์ช่วยเหลือ อันนี้มันจะไปเอา โอ้มันไปเอาเลือดมา ไปไหนไปไหนนี่นี่เตะเตะ เหลี่ยมเหรอเหลี่ยมเหลี่ยมเหรอเหลี่ยมเหรอ นี่เป็นไงล่ะเหลี่ยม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 เหรอ ถังน้ำมันเคลี้ยงไประเบิด โกตึง มาเก็บอันนี้ก่อนครับ energy นี่เลย ต่อยต่อยอุ้ย โหมันเก็บหินยักษ์มาเคลี้ยงใส่เราเลยว่ะคนดูเอาบ้างกูเอาบ้าง เอาบ้าง นี่นี่กำปั้นกำปั้นสวยนี่เป็นไงล่ะเสยไปเลยนะครับตุยไปแล้วครับคนดูนะ มาว่ามาโอ้มีเฮลิคอปเตอร์มาอีกตัวหนึ่งโถ่เอ้ย มันกับกองทัพอเมริกาอย่างนั้นเหรอ ใช้พลังงานนิวเคลียร์ซะด้วยนะ เลือดแม่งไม่ค่อยจะมีนะแป๊บนึงคนดู ผมหนีไปเก็บเลือดก่อนไอหุ่นนั้นมันโหดนะคนดูนะไอพวก ลูกน้องมันนะโหดคนดู เราต้องหนีออกห่างมันมาหน่อย อ้าว ดาบอันนี้ดาบดาบ นี่เลยครับสวย กำปั้นกำปั้น อุ้ยโอ้ยจะตายจะตายโอ้ ตายเลยคนดู อุ้ยโหดจะจัดเอ้ยเราลุกมันขึ้นมาได้อยู่ฟิวชัว เฮ้ยแม่งแลกกัน นี่เอาอีกรอบนึง เฮ้ย <laughs> แม่งแลกกันรัวๆนี่ดิอีกรอบนึงอุ้ย เอาดิต่อย ต่อยเนี่ยไอ้พวกรถถังแม่งโหดจัดๆเลยนะคนดู นี่ดิเป็นไงล่ะลำมันเลยดิทีนึง สวยโอ้ ปากอะ ให้ตายเถอะพระเจ้า ไหนรู้สึกว่าดาบนี้จะเก็บได้อ้าว กระแลมเด็กครับอย่างนี้ ฟัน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  นี่กำปั้นกำปั้นลูกผู้ชายพันดี อุ้ยโอ้โห แรงจะจัด ผมเบื่อฮอมันนะเบื่อฮอมันจริงๆเลยเป็นไงล่ะแลกไปเลยเด็กครับ ไหนมันไปไหน ไปเก็บมันไปเก็บยาคนดูมันไปเก็บยาตายตายตาย <laughs> นี่ เฟง ไม่อยากจะโม้นะครับคนดูนะโอเคนะท่านผู้ชมนั้นก็ประมาณนี้แล้วกันสำหรับเจ้าตัวเกมWar of the Monster นะท่านผู้ชมนะบน PS2 นะครับสามารถเล่นได้ทั้งมือถือแล้วก็คอมพิวเตอร์เลยนะผ่าน Emulator นะครับแต่ผมจะทิ้งลิงก์โหลดไว้ให้ด้านล่างคำบรรยายท้ายคลิปเนาะสำหรับวันนี้มีโค้ดตัวก่อนเจอกันใหม่คลิปหน้าบายจ้าโคตรตึง ร้าน Richman Shop ผู้ให้บริการเติมเกมออนไลน์ที่มีแอดมินดูแล 24 ชั่วโมง การันตีคุณภาพจากผู้ติดตามมากกว่า 400,000 คน เติมเกม Valorant ใช้เพียงแค่ Riot ID ในราคาที่ถูกและคุ้มกว่าเติมเองถึง 10% ที่มาพร้อมกับบริการผ่อนชำระนานสูงสุด 10 เดือน สามารถเติมเกมได้บนเว็บไซต์ Richman Shop หรือเติมได้ที่ช่องทาง Line Official @richmanshop อย่าลืมแอดนำหน้าด้วยนะ นอกจากนี้ยังมีบริการเติมเกมชั้นนำอีกมากมาย ไม่ว่าจะเป็นในส่วนของบัตรเติมเกมคุ้มๆ Roblox gift card Riot Steam บัตร Grab บัตร LINE Tinder อยากเติมเกมแบบคุ้มๆ สุดไว เติมก่อนจ่ายทีหลัง ต้องนึกถึง Richman Shop No 1เรื่องเติมเกม และถ้าเกมเมอร์ไม่อยากพลาดข่าวสารกิจกรรมเกมดีๆ ต้องติดตามเพจ Richman Shop ไว้ด้วย เอาล่ะ ไปสนุกกันเลย